สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม เดี๋ยวมาดูสายเขียวปั่นโรตารี่นะครับ ไอ้หนุ่มจอห์นเดียร์นะครับ ไป ปั่นแห้ง โดยรวมก็ไม่ค่อยได้เจอนะ สำหรับคันใหญ่ๆ ที่จะมาปั่นโรตารี่นะครับ เป็นจอห์นเดียร์ 5090E ตัวนี้ 90 แรงม้านะครับ โอ้ย ดีครับ <laughs> ป๋า จะปลูกอ้อยนะครับ เป็นไงป๋า <laughs> โอ้ โรตารี่ 2 เมตร 20 เอ๊ะ จะระเบิดทำไมเนาะ ผมก็ไม่ เอ้ย จะปั่นทำไม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เป็นสูตรเป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้เลยนะ เพราะว่าการทำไร่อ้อยนี่ปกติแล้วผมจะเห็นเขาไถแล้วก็ลากเกรดเดอร์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ระเบิดดินนะครับ แต่ว่าอันนี้มาปั่นแล้วก็มาระเบิดนะครับ ที่งงมาก นี่นะ ก็จะมีป๋าปั่นไปนะครับ แล้วก็จะมีนิวฮอลแลนด์นะครับระเบิด นี่นะครับระเบิดตามดินไป เดี๋ยวดูนิวฮอลแลนด์ระเบิดสักหน่อยนะครับ คนละไซส์กันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ 90 กับ 195 นะครับ ของนิวฮอลแลนด์ T72 T7220 นะครับผม เสียงดังกระหึ่มมาเลยนะครับ ถามโชเฟอร์ก็ไม่รู้นะ <laughs> พี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องปั่นก่อน เพราะว่าแกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทีแรกว่าจะเอาอะไรนะ ผาน 20 ใบมาลงนะ ผานไอ้ที่ว่ามันเยอะๆ นะครับ หาว่าอย่างนี้ลงลึกมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะลงมิดด้ามเลยนะครับ โอ้ ดินก็ ค่อนข้างแฉะนะครับ จะดูตอนที่ พี่เขายกขึ้นมานะครับ ใหญ่ไหมมองดูนะโทรศัพท์ไม่รู้นะ แต่ว่าล้อนี่ ผมยื่นมือไปนี่สูสีนะ สูสีกันที่ผมยื่นมือไปนะครับ โอ้ยโหลด <laughs> เป็นไรโหลด สงสัยหนักนะครับลงลึกจัด จากท่าหลวงแทรกเตอร์นะครับ ท่าหลวงไม่ใช่ท่าหลวงพิจิตรเนาะ เอ้ยโหลดโหลดโหลด ไปดูข้างหน้าหน่อย เอ้ยโหลดอีกแล้ว <laughs> โหลดได้ยังไงเนี่ย มาเลยมาเลย อันนี้น่าจะโล สโลหนึ่งหรือเปล่า พกน้ำท่อมมาด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่น้ำแอร์ <laughs> โอ้ จะสุดหัวแปลงแล้วคอยดูพี่เขาจะ ยกริปเปอร์ขึ้นมานะครับคอยดูนะว่าจะลึกขนาดไหนนะครับ แต่ผมว่าน่าจะประมาณ70ไม่ขาดแน่นอนนะครับลึกขนาดนี้นะ อืด อืด เอ้ยเอียงไปแล้ว วืบนี่นะ โอ้ขึ้นไปบนถนนเลยนะครับ อ้าว นี่เอาอ้อยไว้บนถนนนะครับ โอ้คันหน้า ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม <laughs> น่าจะไม่หลุด70แน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่เขาก็ลงจนมิดเลยนะครับ เอาลงจนสุดเลยนะ อันนี้คือแรงกดนะครับ มาแล้วป๋า ปั่นก็ ไม่ได้ปั่นลึกนะครับท่านผู้ชม ปั่นแค่เหมือนกับว่าให้มันแตกๆไปเฉยๆนะครับ นี่นะ เพราะว่าเสียงเครื่องไม่ได้โหลดเลยนะครับ นี่ รถปั่นไวกว่านะครับ <laughs> สองรอบนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ลงรอยเดิมนี่แหละ ขากลับก็ลงรอยเดิมอีกนะครับ อ๋อ สงสัยว่าจะยกล่องไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ โอเคครับ วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ